สวัสดีครับวันนี้ภูผามาอยู่ที่งานเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้านะครับอันนี้กำลังรอพี่อยู่ครับ ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ครับ ง่วงมากเลยครับ นอนดีกว่า เฮ้ยมาหรือยัง นี่ครับ ที่วัด พุทธโสธรครับ นี่ครับงานเดินวิ่งปั่น อืม นี่ อืม นี่นะครับบรรยากาศ ง่วงมากเลยครับ อันนี้อันนี้กำลังวอร์มร่างกายอยู่นะครับไม่ให้เส้นตึง นี่นะคะยกขาขวาพร้อมกัน แล้วก็เอามือมาเคาะกันนะครับ ยกขาขวาแล้วก็ขาซ้ายอันนี้บิดแขนนะครับกับบิดไหล่ นี่ บรรยากาศครับ เหนื่อย อันนี้แทงเข่าครับ ขวาขาขวากับขาซ้ายครับ อืม นี่ อันนี้ก็กำลังจะออกตัวนะครับ ผู้ผักกำลังจะออกตัว ไปเร็ว ไปเร็วไปนู่นเร็ว ไปคนที่สี่ นี่ เดินวิ่งปั่น อันนี้ ห้าจุดแปด กิโลเมตรครับ ป้องกันอัมพาต นี่ครับ นี่ อันนี้คือที่พี่ๆเขาถ่ายมานะครับ นี่ นี่ นี่ครับ เจ้า เซลฟี่ หลายรูปเลย นี่ครับภูผามาถึงเส้นชัยแล้วครับ นี่ ภูผาถึงเส้นชัยแล้ว เหนื่อยมากเลยครับ เอออันนี้ภูผาถ่ายกับ ตุ๊กตามัสคอตนะครับ แล้วอันนี้ภูผาก็ใส่บาตรก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้ภูผาไม่ได้ใส่บาตรที่บ้าน นี่เหรียญครับ ด้านหน้ากับด้านหลัง นี่ครับครั้งที่เก้าเฉลย นี่ครับเขาก็มีอาหารแจกฟรีนะครับ นี่ ภูผาได้กินฟรี นี่ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย Good morning.